มาแล้วครับผมตัวแรก โดนครับผม ต่อกินเยอะหมดแล้วมั้งนะ นั่นไง <laughs> โอ้ย นี่ไง นี่ไง ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมรวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่หมาย ตกชิงหลิวเราอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาตกระยะ 4.5 ครับผม ช่วงเช้าๆนะครับ อากาศ ลมเหนือครับผม วันนี้ลมเหนือลงไวมาก แล้วก็มีหมอกนะครับผมบรรยากาศโดยทั่วไปก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอนเช้านี้ยังไม่ร้อน ก็จะมีเวลาอยู่จนถึงประมาณ2 โมงนะครับ ตอนนี้6 โมงกว่าละ ยังไงเรามาติดตามกันนะครับ ว่าผลงานวันเช้าวันนี้จะมีหรือไม่นะครับผม เมื่อวานเย็นนี้มาก็น้องก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับผม ไปเดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ ตกกันเลยครับผม ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับผม ขอบคุณครับ ไปครับไม้แรกชุดแรกลงกันเลยครับผม ไม่รู้จะต้านลมอยู่หรือไม่นะครับ อุปสรรคก็คือ เถาวัลย์ไม้เลื้อยใต้น้ำนะครับ มาแล้วครับผมตัวแรก มาแล้วนี่ เป็นตะเพียนไซส์สวยๆเลยครับผม ตะขอนี่ 0.8 นะครับ เก็บครับผมตัวแรกแหกหมานครับ ผมไม้ที่สอง กินฟ้าขึ้นเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โหขนาดนี้เขย่าเหยื่อหมดแล้วมั้ง โอ้ติดกิ่งไม้ครับ นี่ครับอุปสรรคของเรา ไปครับลงไปอีกหนึ่งไม้ เถาหญ้านะครับเต็มเลยครับแถวหน้านี่ เมื่อวานนี้ว่าจะให้น้องลงไปเอาออกกับ มืดเร็วนะครับตอนเย็น ยังไม่ได้เพิ่มเลยนะครับผม ลมก็ยังแรงไม่เลิก เมื่อวานนี้ดึงเข่าไอ้นั่นจนมันฟูขึ้นนะครับผมย้อนเบ็ดตรงไหนก็ อาจจะไปจางกิ้งจางก้านมันจะ เหยื่อลงไม่ถึงพื้นนะครับ นี่นะครับติดอีกแล้วนะ หญ้านะโอ้โห เห็นเต่า โอ้ยอย่าขาดนะ อย่าขาดนะขี้เกียจมัดไหม โอ้โห ถ้าจะขาดแน่นอนครับอันนี้ หลุดหรือขาดหลุดหรือขาด โอ้ยยังไม่พ้น เดี๋ยวเอาขึ้นกันนะครับ ไปแล้วครับไม่ขาดเอาขึ้นได้ โอ้โห ลอยยัง เกือบโดนที่เดิม ลุยต่อครับผมเพิ่งได้ตัวเดียวอยู่เลย นิ่งๆแบบนี้มันติดอีกไหมละมังนี่เท่านั้นอีกไหมละมัง นั่นไงโอ้โห โอ้ ทุนหายเลยครับเมื่อกี้นี่ฟึบไปเลยครับ โอ้โห โอ้ลม แรงไม่เลิก ยิ่งสายยิ่งแรงนะครับผม <laughs> จองทุนไปจองทุนมาครับ ตาชักลายนะครับผม ทุนหายไปเลยครับ โอ้ยติดเถาวัลย์อีกแล้ว แดดเริ่มออกแล้วนะครับผม ตะวันขึ้นแล้ว ความร้อนก็จะมาเยือนเรานะครับ ขาดจนได้นะครับผม แต่เปลี่ยนระยะเอาระยะ ยาวๆเลยนะครับ ดูกันครับว่าคันยาวของเราจะพ้นอุปสรรคไม่พ้นนะครับ ฮึบ โอเค ไก่ก็เดิมนิดนึงครับ นิดนึง <laughs> โอ้ถ้าจะไม่พ้นเหมือนกันนั่นน่ะ กินเล่นสักขาดเลย โมงจะครึ่งแล้วครับผมเพิ่งได้ปลาตัวเดียวเองตอนเช้า ทั้งลมทั้ง เถาไม้เลื่อยครับ ถ้าจะติดไปแล้วนะ โยกโยกยกกระที่แบบนี้ มีโอกาสติดนะครับผม 90% ติดเถาวัลย์ไม้เลื่อยแน่นอน โดนครับผม ปลานิล ว่าอยู่ทุ่นทำไมโยกเยกโยกเยก ตัวที่สองครับมาจนโมง45เลย แดด แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ฝนก็ไม่ตกหลายวันแล้วนะครับ หมายเดิมที่เราไปตีหน้าดินนี่ก็น้ำก็ยังแรงอยู่นะครับน้ำในบึง ยัง ทะลักไม่เลิกนะครับ มาจากหลายที่ครับ แล้วไงมีโอกาสจะไปตีหน้าดิน ให้ดูนะครับผม ช่วงน้ำแรงๆนี่เราก็ หา ตกชิงหลิวระยะ ใกล้ๆชายฝั่งอะไรไปก่อนนะครับ โอ้ย ถอนเบาครับ เฮ นี่ไง นี่น้อยจริงๆด้วย ตัวที่สาม เก็บครับผม มันเข้ามาตอดนะครับนั่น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  โอ้โห โยกขึ้นโยกลงครับผม จะ2 โมงละล้มนิ่งเลยอ๋อทอนอ๋อ ป่านนี้น้อยอีกแล้วมั้ง ต่อกินเยอะหมดแล้วมั้งนะ นั่นไง <laughs> โอ้ย ป่านนี้น้อยครับผม นั่นไง เข้าอีกแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 โอ้โห เอาละครับ เดี๋ยวถึงน้ำเอาเลย นอนแล้วครับผม ลาก ลาก โอ้ กำลังเขมือบครับผม ลักษณะนี้ปลานิลน้อยแน่ๆ นี่ไง นี่ไง มาอีกหนึ่งตัวครับผม เก็บครับ เอาอีกแล้วครับ เหยื่อถึงน้ำเอาเลย เหยื่อถึงน้ำเอาเลย ยกแล้ว กด โอ้ ฝูงปลานิลน้อยจริงๆ ด้วย นี่ไง มาอีกหนึ่งครับผม รัวๆ เลย ผ่าเลยครับผม ผ่าเลย โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้ว ยก ยก กด ยก กด ยก น่าจะโดน นี่ไง อีกหนึ่งตัวครับผม เอาอีกแล้วครับ ลงปุ๊บนะครับ ตอกแล้วครับ ตอกแล้ว โอ้โห กินแล้วครับผม กินแล้ว อยู่ นี่ สู้ดีมากครับผม ตัวสุดท้าย ไป เช้านี้เก็บก่อนนะครับผม ครับ มาดูผลงานเช้านี้กันนะครับ นี่ ก็มาได้เอาตอนท้ายๆ นะครับผม เปลี่ยนระยะ เอาเป็นระยะไกลๆ นะครับผม เพราะว่าอุปสรรคก็คือเถาพวกนี้นะครับนี่ แล้วก็ช่วงเช้านี้มีคลื่นแรง ตอนก่อนกลับนี่ ปลานิลมา ก็ตัวแค่นี้ได้เอาไปปิ้งให้แมวนะครับผม เพราะว่าเลี้ยงแมวไว้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นนี้เรามาสู้กันอีกครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวล่ำลากลับบ้านก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไป กลับบ้านครับผม